สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนนักเรียนนะครับใช้แอปพลิเคชันนะครับซึ่งมีชื่อว่า Google Meet นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราจะไว้ใช้เรียนออนไลน์กันนะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับมันทำให้นักเรียนกับคุณครูเนี่ยสามารถโต้ตอบกันได้นะครับนักเรียนเห็นหน้าคุณครูคุณครูเห็นหน้านักเรียน นะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย นักเรียนจะเห็นหน้าเพื่อนๆนะครับที่น่ารักของนักเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันดับแรกเราต้องทำอะไรกันก่อนนะครับขั้นตอนแรกที่นักเรียนต้องทำเลยก็คือเข้ามาที่ App Store หรือ Play Store นะครับเพื่ออะไรเพื่อมาดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันนี้ก่อนนะครับอันดับแรกไปตรงที่ค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า Google Meet นะครับครูพิมพ์แล้ว ก็จะขึ้นมาอันแรกเลยนะครับกดเข้าไป Google Meet นะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นหน้าไอคอนมาเยอะแยะนะครับฉะนั้น ขึ้นมาแล้วให้นักเรียนกดคำว่า Google Meet ก็คืออันนี้นะครับรูปไอคอนมันจะเป็นคล้ายๆกับ กล้องวิดีโอนะครับนักเรียนก็กดดาวน์โหลดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเปิดได้เลย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งมาแล้ว เมื่อนักเรียนกดเปิดแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้านี้ นะครับนักเรียนลองมองข้างล่างดูนะครับแถบข้างล่างจะมีคำว่าลงชื่อเข้าใช้นะครับเป็นภาษาไทยหรือบางคนเป็นภาษาอังกฤษนะครับน่าจะเป็นคำว่า sign in นะครับหรือว่า log in ก็แล้วแต่นะครับกดเข้าไป กดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้านี้ นะครับหน้านี้เอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้ให้นักเรียนนะครับกรอกอีเมลของตัวเองก็คือ ลงชื่อ เข้าใช้โดยการใช้อีเมลของตัวเองนะครับคนไหนที่มีอีเมลอยู่แล้วมันก็จะมีให้เลือกมานักเรียนจะเอาอีเมลแรกก็ได้ก็ติ๊กนะครับติ๊กเป็นสี น้ำเงินหรือสีฟ้าอย่างนี้นะครับแล้วก็กดคำว่าเสร็จ มุมซ้ายบนเห็นไหมครับ หรือ นักเรียนอยากใช้อีเมลของตัวเองนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นโทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นอีเมลคุณพ่อคุณแม่เราไม่อยากใช้เราอยากใช้ของตัวเองเรามีของตัวเองนักเรียนก็กดคำว่าเพิ่มบัญชี นะครับเพิ่มบัญชีอื่น นะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไป มันก็จะขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนนะครับ กรอกอีเมลของตัวเองรหัสผ่านนะครับแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับสำหรับนักเรียนที่จะใช้อีเมลของตัวเองหรือจะใช้อีเมลใหม่ก็ทำได้นะครับ แต่ของคุณครูเนี่ยมีอีเมลอยู่แล้วนะครับมี2อันครูก็เลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับครูเลือกอันแรกแล้วกัน ก็ติ๊กไปแล้วก็กด เสร็จ นะครับแล้วมันก็จะมาหน้านี้ครับ นักเรียนสังเกตดูข้างบนนะครับ แถบข้างบนมันจะมีอยู่ 2 อัน 2 แถบนะครับ แถบแรกที่มันเป็นสีฟ้าๆอยู่นะครับ อ่านว่าการประชุมใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นการเริ่มเป็นคนเปิดประชุมนะครับ ซึ่งนักเรียนไม่ต้องใช้ปุ่มนี้นะครับ ให้นักเรียนไปอีกปุ่มหนึ่งทางด้านขวามือนะครับ มีชื่อว่า เดี๋ยวก่อนนะ มีชื่อว่าเข้าร่วมด้วยรหัสนะครับ นักเรียนกดไปปุ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้นักเรียนกรอกรหัสนะครับ ซึ่งรหัสนะครับ ครูจะเป็นคนส่งให้นักเรียน นะครับ จะส่งให้ในไลน์กลุ่มนะครับ รหัสก็จะเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีขีดนะ นักเรียนดูตรงคำว่าเช่นนะครับ มันจะมีตัวอย่างอยู่นะครับ ครูจะส่งรหัสแบบนี้ให้นักเรียน แล้วนักเรียนก็เอามากรอกนะครับ กรอกเสร็จแล้วนักเรียนก็กดเข้าร่วมมุมขวาบนเห็นไหมครับ กดเข้าร่วมปุ๊บนะครับ นักเรียนก็จะได้เข้าอยู่ในห้องเรียนของคุณครูแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นหน้าคุณครู คุณครูก็จะเห็นหน้านักเรียน เราก็จะเรียนกันในนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวครูจะกดให้ดู จะลองใส่รหัส แล้วกดให้ดูว่ารูปร่างหน้าตาเมื่อเข้าห้องเรียนแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเข้ารหัสนะครับ พิมพ์รหัสแล้วก็จะเข้ากลุ่มนะครับ เข้าห้องเรียนนะครับ วิธีการนะครับ ก็ให้นักเรียนไปเอารหัสจากกลุ่มไลน์ที่ครูส่งให้นะครับ เอามาพิมพ์หรือไม่ก็ก๊อปมาวางไว้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะพิมพ์แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้คุณครูพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูขอเน้นย้ำนะครับ เรื่องรหัสนะครับ ให้นักเรียนพิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ ตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็มีขีดด้วยอยู่2ขีดนะครับ พิมพ์ให้เหมือนกับที่ครูส่งให้นักเรียนเลย เดี๋ยวครูจะส่งรหัสให้ในไลน์กลุ่ม นะครับ เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนกดเข้าร่วมนะครับ อยู่มุมบนขวามือนะครับ กดเข้าร่วมเลย ตอนนี้นะครับเราได้ กดเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ ตอนนี้ก็ให้นักเรียนเช็คนะครับ จะเห็นว่ามีรูปกล้องอยู่นะครับ ถ้านักเรียนกด ปิดนะครับ ก็แปลว่าปิดกล้องนะครับ จะเห็นรูปเป็นรูปไมค์นะครับ ตอนนี้เราปิดอยู่นะครับ จะมีขีดค่าไว้อยู่นะครับ แปลว่าเวลาเราพูดอะไรนะครับ อีกฝ่ายจะไม่ได้ยิน นะครับ แล้วก็จะไม่เห็นเราด้วย เพราะว่าเราปิดกล้องไว้ แต่ถ้าเราอยากให้เขาเห็นเราก็กดเปิดกล้อง นะครับ ตอนนี้เขาก็จะเห็นเราแล้วนะครับ อันนี้คือการเปิดกล้องนะครับ เวลานักเรียนเรียนนักเรียนก็ต้องเปิดกล้องให้ครูเห็นด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูขอปิดกล้องก่อน ต่อไปเรื่องไมค์นะครับ ไมค์นะครับ เวลาเราเรียนอยู่นะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ให้ปิดไมค์ตลอดเวลา นะครับ เพราะว่าถ้านักเรียนเข้ามา 50 คน แล้วนักเรียนเปิดไมค์50 คน นักเรียนก็จะแย่งกันพูดนะครับ ทีนี้เราก็จะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นวิธีการในการใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็คือต้องปิดไมค์ตลอดเวลานะครับ รอจนกว่าครูจะถามหรือนักเรียนจะมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ขออนุญาตนะครับ แล้วก็เปิดไมค์ถามได้เลย นะครับสำหรับเรื่องไมค์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิด ตอนนี้อีกฝ่ายก็จะได้ยินเราพูดแล้วนะครับ ฉะนั้นเวลามีคนเข้ามาในห้องเรียนเยอะๆนะครับ 50-60 คนนะครับ ก็ให้ปิดไมค์ไว้ตลอดนะครับ จนกว่าครูจะถามว่านักเรียนนายก เด็กชายก เปิดไมค์พูดอย่างนี้ค่อยเปิดนะครับสำหรับเรื่องไมค์ตอนนี้ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ ต่อไปให้นักเรียนกดคำว่าเข้าร่วม เมื่อนักเรียนกดคำว่าเข้าร่วมแล้วนะครับ ครูก็จะอนุมัตินะครับ ให้นักเรียนเข้ามาในกลุ่ม ตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าไปในกลุ่มแล้วตอนนี้เราเข้ามาในกลุ่มนะครับ เข้ามาในห้องเรียนออนไลน์ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้นักเรียนที่ไม่เห็นหน้าคุณครู เพราะว่าคุณครูปิดกล้องไว้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะลองเปิดกล้องดูนะครับ ตอนนี้คุณครูเปิดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นกล้องของคุณครูนะครับ ตอนนี้ครูเป็นแอร์เนาะ เปิดไว้แล้วต่อไปนะครับ ครูจะมาสอนแถบเครื่องมือนะครับ ด้านล่างนะครับ โดยมีทั้งหมดอยู่ 4 แถบที่นักเรียนต้องรู้นะครับ สีแดงๆนะครับ เป็นการถ้านักเรียนกดปุ๊บเนี่ยจะเป็นการวางสายหรือว่าเป็นการออกจากห้องเรียนออนไลน์ทันทีนะครับ ต่อไปนะครับ อันที่ 2 ไอคอนรูปกล้องนะครับ เป็นการเปิดปิดกล้องของเรานะครับ ให้นักเรียนเปิดกล้องไว้อยู่ตลอดเวลานะครับ เวลานักเรียนเรียนนะครับ เพราะว่าคุณครูจะได้เห็นว่านักเรียนทำอะไรอยู่นะครับ ต่อไปนะครับไอคอนที่3นะครับเป็นรูปไมค์นะครับสำหรับไอคอนนี้นะครับให้นักเรียนนะครับปิดไว้ตลอดเวลานะครับ เวลานักเรียนเรียนในห้องนะครับ ให้นักเรียนปิดไว้ตลอดเวลาจนกว่าคุณครูจะเรียกชื่อนักเรียนให้นักเรียนพูดแล้วค่อยเปิดพูดนะครับสำหรับไอคอนที่เป็นรูปไมค์อันต่อไปอันที่4นะครับเป็นรูปมือนะครับ มีไว้ให้นักเรียนกดเวลานักเรียนจะพูดขออนุญาตคุณครูกดรูปมือ แล้วคุณครูก็จะเห็นว่านักเรียนยกมือนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนได้เปิดไมค์พูดนะครับสำหรับ4ไอคอนนี้นะครับ ก็มีความสำคัญนะครับสำหรับการใช้แอปพลิเคชันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็สอนวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Google Meet แบบเบื้องต้นนะครับ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ